ดูต่อนะคะ ในเรื่องของประเภทรหัสต่อนะคะ รหัสตามกำเนิด Derivation Code ประกอบไปด้วยข้อมูลที่มาจากคุณลักษณะประจำตัวที่แตกต่างกัน หรือคุณสมบัติมาสร้างเป็นรหัส รหัสการเป็นสมาชิกของนิตยสาร เป็นรหัสประเภทรหัสตามกำเนิด ตัวอย่าง รหัสสมาชิกประกอบไปด้วย รหัสไปรษณีย์ 5 หลักตามด้วยอักษร ลำดับที่ 1 และ 3 และ 4 ซึ่งเป็นนามสกุลของสมาชิก กลุ่มรหัส 2 ตัวสุดท้ายก็คือเลขที่บ้านของสมาชิก และรหัสและอักษรลำดับที่ 1 3 และ 4 เป็นชื่อถนนที่สมาชิกอาศัยอยู่ ดูจากรูปนะคะ ต่อมาก็คือรหัสเข้ารหัส คือการใช้รหัสหลักในการเข้ารหัส เช่น รหัสขายปลีก ใช้คำที่มีตัวอักษร 10 ตัว เช่น คอมกราว เพื่อเป็นรหัสราคาขายส่ง ตัวอักษร C คือหมายเลข 1 A คือหมายเลข 2 ตามลำดับ ดังนั้นรหัสแกนแสดงว่าร้านนี้ซื้อสินค้ารายการนี้มาจากราคา 562.90 เหรียญ ต่อไปประเภทรหัส การกระทำ Action Code เป็นรหัสที่แสดงการกระทำกับรายการที่เกี่ยวข้อง เช่น โปรแกรมการปรับปรุงการกรอกเลขที่ประจำตัวนักเรียน และรหัสการกระทำ เพื่อแสดงข้อมูลในลักษณะใดที่แน่นอน เช่น รหัสการกระทำ D แสดงว่าต้องการให้แสดงข้อมูลของนักเรียน A แสดงว่าต้องการเพิ่มข้อมูลของนักเรียน และ X แสดงว่าต้องการออกจากระบบ ต่อมาก็คือประเภทสุดท้าย รหัสตรวจสอบตนเอง Self Checking Code ใช้ในการตรวจสอบ เพื่อทำให้ชัดเจนของการมีอยู่ของรหัสตัวเลข วิธีการหนึ่งก็คือการใช้ four digit self checking code โดยการคูณหลักที่ 1 ด้วย 1 คูณหลักที่ 2 ด้วย 2 ตามลำดับ จากนั้นก็รวมผลที่ได้ทั้งหมด ถ้าผลรวมที่ได้มากกว่า 2 หลัก ก็นำเลขทุกหลักมารวม เมื่อได้ผลลัพธ์ที่รวมกันก็จะนำผลลัพธ์นั้นมารวมกันอีกจนกว่าจะได้คำตอบเป็นเลข 1 หลัก ซึ่งคำตอบสุดท้ายนี้เรียกว่าเลขตรวจสอบ check digit ซึ่งต่อท้ายรหัสที่เป็นรหัสตัวเลข รหัส 1302-6 ถูกต้องเพราะเมื่อต้องนำรหัสตัวเลขมาบวกกันผลลัพธ์คือ 6 ที่ตรงกับตัวเลขตรวจสอบที่ให้ไว้ ก็สามารถดู คำตอบลักษณะการคิดนะคะ อย่างเช่น 1302 นะคะ หลักที่ 1 คูณนะคะ แล้วก็หลักที่ 2 คูณ 2 หลักที่ 3 คูณ 3 หลักที่ 4 คูณ 4 นะคะ คูณได้เท่าไหร่เอามาบวกกันได้ 15 1 บวก 5 เป็น 6 เพราะนั้นจะเห็นว่า 1302-6 เป็นคำตอบที่ถูกนะคะ ก็ลองทำเช่นนี้เหมือนเดิมนะคะ จะเห็นว่านี่เป็นคำตอบที่ผิด เพราะสุดท้ายคือ 5 แต่อันนี้ขีด 3 นะคะ ต่อไปการพัฒนารหัสคำสั่ง การประดิษฐ์คิดค้นรหัสโดยมีลักษณะหลายๆ อย่างรวมกัน จะทำให้ยากต่อการจดจำ การถอดรหัส และการทำให้ชัดเจน นี่คือข้อแนะนำเมื่อต้องการพัฒนารหัสขึ้นมาใหม่ 1. รักษารหัสให้รัดกุม อย่าสร้างให้ยาวเกินความจำเป็น เช่น ถ้าต้องการรหัสสำหรับลูกค้า 250 ราย ไม่มีความจำเป็นต้องกำหนดรหัสถึง 6 หลัก ข้อที่ 2 คำนึงถึงการขยายตัวในอนาคต แบบของรหัสต้องพร้อมสำหรับเติบโต เช่น หากขณะที่มีโรงเก็บสินค้า 8 แห่ง ไม่ควรใช้รหัสหลักเดียวสำหรับหมายเลขประจำตัวของโรงเก็บสินค้า เพราะถ้ามีเพิ่มขึ้นอีก 3 แห่ง รหัสก็จะต้องเพิ่มเป็น 2 หลัก หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นรหัสตัวอักษร เพื่อให้รู้ชัดเจนแต่ละแห่ง นอกจากนั้นยังต้องคำนึงถึงตัวอักษรหลักเดียวที่เป็นรหัสตัวอักษร หากในอนาคตอาจต้องใช้รหัสมากกว่า 26 ตัว 3. รหัสรักษารหัสให้คงทน รหัสที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาใหญ่เมื่อนำมาใช้แทนรหัสเก่า ในช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนแปลง อาจจะต้องเปลี่ยนในทุกส่วนที่มีการเก็บรักษารหัส และในเอกสารทุกแห่งที่มีการใช้รหัสเก่า โดยทั่วไปแล้วช่วงการเปลี่ยนแปลงจะมีการใช้รหัสเก่าและใหม่เป็นระยะชั่วคราว และต้องจัดเตรียมกระบวนการพิเศษเพื่อจัดการกับทั้งสองรหัส เช่นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรหัสพื้นที่จะต้องให้สามารถใช้รหัสใดรหัสหนึ่งได้ในช่วงเวลาที่กำหนด 4. ออกแบบรหัสให้ไม่ซ้ำกัน ให้รหัสสื่อถึงจุดประสงค์และความหมายที่ชัดเจน เช่น ถ้ารหัส HW ก็หมายถึงฮาร์ดแวร์ หรือ Houseware รหัสนี้ก็ไม่มีลักษณะเด่นชัดที่เป็นประโยชน์ 5. ใช้รหัสที่สามารถแยกแยะได้ ถ้าสินค้าประกอบด้วยรหัส 3 หลัก Three-digit code ในกลุ่มของ 100S หรือ 300S ซึ่งเป็นสินค้าในประเภทเดียวกัน แต่สินค้าในกลุ่มรหัส 200S กลับเป็นสินค้าคนละประเภท การแยกแยะแบบง่ายๆจึงไม่สามารถกระทำได้ในการรวมกลุ่มของสินค้าทุกชนิดให้มาอยู่ด้วยกัน นอกจากนั้นให้ระมัดระวังว่ารหัสตัวอักขระตัวเดียวจะแยกแยะได้ยากกว่ารหัส 2 หลัก ในบางกรณีอาจต้องเพิ่มเลข 0 นำหน้าหมายเลข เช่น 01 02 03 และอื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่ารหัสมีการแยกแยะอย่างถูกต้อง 6. หลีกเลี่ยงรหัสที่น่าสับสน ไม่ควรกำหนดรหัสที่บางส่วนเป็นตัวอักษร บางส่วนเป็นตัวเลข หมายเลข 0 สับสนกับอักขระ O พิมพ์ตัวพิมพ์หรือหมายเลข 1 ดูคล้ายๆตัว L เล็ก หรือ I ตัวพิมพ์ใหญ่ เช่น รหัส 5 ตัวของ 5Z081 อาจจะอ่านผิดเป็น 5Z081 หรือ 52081 หรือ S20BI เป็นต้น 7. สร้างรหัสที่มีความหมาย รหัสต้องจดจำง่าย มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้ สะดวกในการใช้ ง่ายในการเข้ารหัส และแปลความหมาย เช่น ใช้รหัส SW สำหรับเขตของ Southwest ที่มีความหมายมากกว่าใช้รหัส 14 หรือใช้รหัส ENG สำหรับฝ่ายต่างประเทศ ซึ่งง่ายในการแปลและจดจำมากกว่าใช้รหัส XQA หรือ 132 8. ใช้รหัสใดรหัสหนึ่งเพื่อวัตถุประสงค์เดียว อย่าใช้รหัสเดียวเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดคุณลักษณะประจำสองประเภทหรือมากกว่า ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เช่น ถ้าใช้รหัสเดียวเพื่ออธิบายการรวมกันของพนักงาน และแผนการประกันภัยของพนักงาน ผู้ใช้อาจสับสนในการตีความ ดังนั้นการแยกรหัสจะเกิดประโยชน์มากกว่า 9. รักษารหัสไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง เช่น ถ้าระบบเงินเดือนใช้รหัส 2 หลักสำหรับฝ่ายหนึ่ง อย่าสร้างรหัสประเภทอื่นที่แตกต่างกันสำหรับระบบงานบุคคล ถ้าทั้งสองฝ่ายใช้รหัสคนละประเภท ควรแนะนำให้ผู้ใช้ทั้งสองระบบเปลี่ยนมาใช้รหัสประเภทเดียวกัน ขอจบบทนี้ไว้เท่านี้นะคะ